สวัสดีค่ะ คุณพ่อค้าแม่ค้าคะ หากว่าเราไม่มีอุปกรณ์ที่จะช่วยในการตรวจแบงค์ปลอม เราจะทำยังไงกันดีนะ งาน อี พี นี้ต้องฟังเลยล่ะค่ะ แบงค์ไม่ว่าจะเป็นของประเทศไหนก็ตามเนี่ยนะคะ ก็จะมักจะมีวิธีการที่จะตรวจสอบคล้ายๆกันนี่แหละ บางประเทศก็จะมีจุดสังเกตหลายจุด แต่บางประเทศก็มีไม่กี่จุด เวลาที่เราจะตรวจสอบแบงค์เนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าจุดสังเกตพวกนี้ตรวจได้บ้างไม่ได้บ้าง ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยค่ะ แบงค์ปลอม อย่าเสียดายที่จะรับมา เพราะว่ามันอาจจะทำให้เราต้องสูญเงินไม่คุ้มค่าค่ะ หลักสังเกตง่ายๆก็คือสัมผัส ยกส่อง แล้วก็พลิกเอียงค่ะ เรามาพูดถึงข้อแรกกันก่อน การใช้มือสัมผัสแบงค์ เมื่อเราใช้มือสัมผัสแบงค์เนี่ยนะคะ เราจะพบว่าเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยจะแตกต่างจากเนื้อกระดาษทั่วไป เพราะเขาทำมาจากกระดาษที่มีใยฝ้ายเป็นส่วนประกอบหลัก เขาจึงแกร่ง ทนทานไม่ยุ่ยง่าย นอกจากนี้เราจะพบว่าหมึกพิมพ์ของเขาจะนูนขึ้นมาจากเนื้อกระดาษ ภาพแล้วก็ลายเส้นมีความละเอียด คมชัด ตัวอักษร ตัวเลข หรือจุดพิเศษบางจุดเนี่ย เมื่อสัมผัสด้วยปลายนิ้วเราจะรู้สึกสะดุด ต่อมาก็คือการยกส่องค่ะ การยกขึ้นส่องกับแสงสว่างเนี่ยจะทำให้เราเห็นถึงลายน้ำได้อย่างชัดเจน ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของแบงค์ อาจจะมีตัวเลขแสดงมูลค่าของแบงค์ที่โปร่งแสงเป็นพิเศษ นอกจากนี้เราอาจจะพบภาพทับซ้อนที่เกิดจากเทคนิคการพิมพ์ภาพทั้งสองด้านในเวลาเดียวกัน ทำให้ลวดลายที่เขาออกแบบไว้ในตำแหน่งตรงกันทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังทับซ้อนกันสนิท หรือประกอบกันขึ้นเป็นลวดลายหรือภาพที่สมบูรณ์ เราจะเห็นได้เมื่อยกแบงค์นั้นขึ้นส่องกับแสงสว่างค่ะ อันสุดท้ายก็คือการพลิกเอียงแบงก์ก็จะช่วยเราได้เช่นกันค่ะ เราจะเห็นตัวเลขแฝงแสดงมูลค่าของแบงก์นั้นๆซ่อนอยู่ในลายประดิษฐ์ นอกจากนั้นถ้าหากว่าเราพลิกซ้ายพลิกขวาหรือว่าพลิกขึ้นพลิกลงเนี่ยนะคะ เราจะเห็นถึงการเคลื่อนไหวเปลี่ยนสลับสีของตัวเลขด้วยค่ะ เพราะว่าเขาใช้หมึกพิมพ์ชนิดพิเศษ แถบสีของแบงก์ก็จะเปลี่ยนสีได้เมื่อเราเปลี่ยนมุมในการมอง บางประเทศก็จะเห็นตัวเลขและก็ตัวอักษรแจ้งมูลค่าของแบงก์ด้วยค่ะ ถ้าหากแบงก์นั้นมีแถบฟลอยด์ภาพสามมิติ เราจะพบว่าเมื่อเราพลิกเอียงแบงก์ไปมา เราจะเห็นองค์ประกอบต่างๆในแถบฟลอยด์เขาเคลื่อนไหว แล้วก็เปลี่ยนสีสะท้อนแสงแวววับสวยงามเลยล่ะ ลองเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ดูนะคะ แต่ยังไงก็ตามไม่ได้หมายความว่าแบงก์ของทุกประเทศจะต้องมีคุณสมบัติทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ